ผักอีหยังนี่พี่น้องว่าผักอีหยัง <laughs> ผักอีหยังไงสาวว่าเอามาเฮ็ดคลิปซะเด้อสาววารินหาคลิปบ่ได้ละบาดนี้ เราบ่มีเวลาออกไปข้างนอกนำเพิ่นเนาะค่ะ นี่ผักไทรซะ หรือว่ายอดมะระอะไรประมาณนั้นนะคะ คุณผู้ชม นะคะ ต่อมาก็ มะละกอค่ะ คุณตาให้ค่ะ นี่ค่ะเพิ่นสัวลงจากต้นเลยเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ย เพิ่นสัวลงจากต้นเลยค่ะนี่ยังเป็นยางอยู่เลยค่ะพี่น้องนี่ ยังเป็นยางอยู่นี่ค่ะ บางที หน่วยเอฟเลยแม่ สัวลงจากต้นเลยพี่น้องอันซ่อนเนาะ พู้นน่ะ อ่าซ้ำสิอยากสิกินนี่บ่อึดดอกค่ะ บ่อึดแนวอยากแนวกินดอกค่ะ เนาะค่ะ เนี่ย หน่วยเอฟเลยสิตำถาดเด้ค่ะ อันนี้เป็นงานกินข้าวกันดอกค่ะนี่ บ่แม่นของลูกค้าเนาะเบิ่ง พู้นน่ะแน่นดีค่ะ อืมอันนี้ก็สิอ่อมค่ะ พี่น้องคอยชมนะคะ จะมีการอ่อมปลาไหลนะคะ แต่สาวว่าบ่กินดอกค่ะสิให้เชฟผู้ชายเพิ่นมาอ่อมเนาะค่ะสาวว่าบ่กินค่ะ แต่ว่าอยู่บ้านนอกอุ๊ยบ้านนอกเพิ่นว่า อ่า อยู่ต่างจังหวัดน่ะถามบ่หือบ่อือสาวว่าก็ฟาดโลดค่ะคันซั้นก็บ่ใหญ่บ่ได้กินเนาะค่ะเนาะ จ้ะอ่า นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาผักหนองเลิศมาใส่นำ เนาะเดี๋ยวไปย่างหาเก็บผักหนองเลิศก่อน แล้วก็ตำบักหุ่งถาดใหญ่บงเนาะค่ะเนาะกินกันเป็นหมู่คณะเนาะค่ะพ่อใหญ่เพิ่นอยากมีหมู่กินข้าวค่ะเนาะค่ะ เพิ่นอยากมีหมู่กินข้าวบาดนี้ก็สิมาสวนหย่อมของดิฉันเด้ค่ะบัดนี้โอ้ยกินจนเหี่ยนเบิดพี่น้อง นี่ๆๆๆเด็ดเอา ปลูกเกิดเองเด้อค่ะบ่ได้ปลูกเด้อค่ะ เกิดเองเดี๋ยวตีนำหมู่นี้นำหมู่นั้นก่อน ไปลูกไปเอ้ยอย่ามาหยุ่งมาวนกันเด้อไป มันเคยค่ะพี่น้องก็สิเฮ็ดจั่งซี้เด้ อือ ในกระถงกระถางสิบางเที่ยอันน้องสัตว์โลกเพิ่นก็มาแอบมาพิงอยู่นี่นะไปลูกไปแม่สิเก็บผัก แม่จะอ่อมปลาไหลนะคะ เขาเจ้าเอามาฝากจากไอ้ไอ้ฉะเชิงเทรา ผู้กองวิชัยเพิ่นเอามา เนาะค่ะเบิ่งหน้าตาสิเป็นจั่งใดแต่ว่าแฮ่งมีผู้ซอยดอกค่ะมื้อนี้สิเตรียมเครื่องเด้ค่ะ สิเตรียมเครื่องไว้เนาะค่ะสิได้ภาพบ่น้อเพิ่นบ่มักกล้อง สิให้ ผู้กองธวัชเพิ่นอ่อมเนาะค่ะแต่ว่าทีมงานก็สิเตรียมของไว้เนาะค่ะเนาะ เออ มื้อนี้สวยแน่ค่ะจั่งได้คลิปไปข้างนอกมาตั่วจ้ะลาวจักบาทก่อน อึ๊บ อันใดน้อใส่แล้วมันจืดเราก็สิบ่ใส่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เบี้ยบักพริกค่ะ สิได้กินญ้อนบ่ ที่มันบ่มีจ้ะพี่น้อง ที่มันน้อย นี่ก็ต้นบักเขือ นี่บักเขือ เนาะค่ะ อือ โทษเด้อค่ะ เสียงดังแหน่จักหน่อยเนาะ มือหนึ่งถือกล้อง ก็ได้บักเขือคืนต้นนี่แหละค่ะ ไปยำดังโบ๊ะ ยำดังโป๊ะค่ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ อีมันหน่อยก็ยัง นี่ค่ะ อุ๊ย พอได้โซ่พี่น้องอยู่ค่ะ พี่น้อง มึงเนี่ย อยู่บ้านเฮานั่นมันหลายเนาะ ที่มันกว้างเนาะ <laughs> น้องธงชัย ค่ะ ลูกค้าหัวเราะว่าสาวว่าเว้าอีหยัง อันยายนี่เลาเป็นหยังเลาเว้าผู้เดียวเพิ่นว่าบ่ได้เว้าผู้เดียวเด้อค่ะ ทำคลิป นี่ค่ะบักเขือค่ะ อืม เขือน้อยเนาะค่ะเนาะค่ะ มันบ่ดกดอกจ้ะ มันปลูกในกระถางเนาะ สอดส่องสายตาแลหา มะเขือ เบิดเสียงแม่พี่น้อง อันนี้กำลังจอค่ะ ใหญ่ทันบ่ เนาะค่ะ นี่ค่ะ พอได้นำเพิ่นแหน่คลิปเช้าเนาะค่ะเนาะค่ะ โอ้ เพิ่นกำลังจอ อันนี้ก็เบี้ยค่ะ เบี้ยบักพริกค่ะ เบี้ยบักพริกค่ะ เบิด อยู่บ้านเฮานั่นเป็นแปลงผักเนาะ เป็นแปลงผักบักใหญ่บงเลย บ่ได้หัวซาเด้ บัดมาอยู่พี้โอ้ย มีคุณค่าซะเหลือเกินเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้ข้างตู้น้ำเจ้าของนี่ล่ะค่ะ บ่อนนี้ค่ะ เนาะค่ะเนาะ รถก็อยากล้างมันร้อนพี่น้อง ไปข้างนอกมาบาง อืม แต่เช้าพู้นนะค่ะ เอาละค่ะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ คลิปอญอแอแยอจอแอแจะก็อันหันมาทางพี่เบิ่งให้นางจักบาทแหน่ค่ะ จักวิก็ได้ดอกค่ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ไปละค่ะ